โอ้พี่น้องครับบรรยากาศงามนะนี่ มายามฝนขึ้นคักนอนยามหน้านะนี่ บรรยากาศทุ่งนาวิวภูเขานะครับงามขนาดวิวธรรมชาตินี่ครับทางไปเมืองเวียงไซเลยครับนี่วิวครับ ภูเขาหินปูนครับนี่ สุดยอดในการเดินทางนะเอ๋ยมาเที่ยวนี่คักขนาด เป็นวันที่มาเที่ยวแขวงหัวพันในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับงามไม่น้อยไม่น้อยเลยเพราะว่ามันเป็นภูเขาแล้วก็จะมีพวกนาคบันไดนะครับ ที่ไทยเป็นวิวที่มีความสวยงามนะครับ บ้านเมืองเลียดอันนี้ บรรยากาศทุ่งนาครับ ทางเข้าถ้ำอดีตท่าน แก้วมณี ตอนนี้ครับเราก็มาฮอตเขตตัวเมืองเวียงไซเลยครับ หมู่บ้านก่อนที่จะถึง เมืองเวียงไซประมาณ10 กิโลเมตรครับนี่ หมู่บ้านชาวป่าชาวเขานะครับ เฮือนเก่าเฮือนแก่บ่เห็นแล้วครับเดี๋ยวนี้เป็นเฮือนปูนหมดแล้วครับ เวียงไซอีก12 กิโลเมตร โอ้ทีมงานฟุตบอลเด็กน้อยเล่น เตะบาน โอ้ครับสวนผักครับ ป้าโทรไปน้องวิวงามขนาดไหนนี่11 โมงครับเมฆทะเลหมอกนี่ครับงามขนาดนี้บรรยากาศนะสุดยอดเลยครับในการมาเที่ยวนี่ ธรรมชาติเมืองลาว ร้านอาหารทุ่งนาทองพุ่นนะโอ้ไกลขนาดทุ่งร้านอาหารพุ่น ร้านอาหารทุ่งนาทอง โรงเรียนนี่ ตลาดครับ แวะตลาดริมทางก่อนนะมีอย่างขายเนาะนี่ โอ้ กระเทียมเขียดแล้วก็มีพวกหมักเพชรครับของฝากของตอนตลาดริมทางนะปฏิปต่อปะ ของขายมันก็หลายนะ นี่คือตลาด ของขายริมทางครับ ของบ่ค่อยมีครับต้องมายามแลงยามเช้าอย่างไรนะ ครับ เด็กน้อยส่วนเผ่าม้งพากันย่างลัดทุ่ง มาโรงเรียนนะครับ ร้านอาหารหวานใจร้านนี้ บ่เปิดจ้อย โอ้ครับพี่น้องครับบรรยากาศงามขนาดนี้ เพิ่นระเบิดภูเขาเป็นทางผ่านไปนะ พี่น้องบรรยากาศธรรมชาตินี่ครับวิวโคตรงามเลยครับข้างล่างนี่ ภูเขาหินปูนมาเลยครับวันนี้ นี่ครับวิวภูเขาหินปูนครับก็มีเฮือนคนอยู่นี่นะ ธรรมชาติเมืองลาว เพิ่นเล่าให้ฟังนะครับที่เมืองเวียงไซนะครับเป็นเมืองที่มีถ้ำหลายมีเป็นพันๆถ้ำอยู่ครับ บนเที่ยวนะ บรรยากาศหนทางครับถือว่าโอเคครับดีมากๆเลยครับเป็นทางลาดยาง ตลอดเส้นทางเลยครับ ขับรถก็ง่ายครับมาเที่ยวนี่ ทางขวามือครับสวนมะข้าวโพดครับนี่ เมืองเวียงไซอีก6 กิโลเมตร พี่น้องครับเส้นทางจาก เมืองซำเหนือไปยังเมืองเวียงไซเนาะเห็นบรรยากาศระหว่างทางผมเลยจอดรถแวะเก็บให้เบิ่งครับวิวธรรมชาตินี่ครับมีทุ่งนามีภูเขาหินปูนล้อมรอบแล้วก็มี หมู่บ้านคนแล้วก็มีปั๊มน้ำมันบรรยากาศวิวธรรมชาติครับเส้นทางจากเมืองซำเหนือจะเข้าไปยังตัวเมืองเวียงไซประมาณ4 กิโลเมตรครับบรรยากาศงามมากครับพี่น้อง บรรยากาศระหว่างทางครับ ข้างล่างก็จะมี น้ำครับนี่ลำธารนะนี่บรรยากาศคักขนาด เมืองเวียงไซยินดีต้อนรับ มาฮอดเมืองเวียงไซแล้วครับ บรรยากาศสวนผักสวนเกษตรพี่น้องชาวเวียงไซครับวันนี้นะ ระหว่างทางก็จะมีพวกร้านเบียร์ร้านเมืองนี่ ครับ วันนี้ครับนี่ร้านอาหารซ่านเมืองอยู่ทางปลายภูเขาผม โอ้ใหญ่ ครับตอนนี้ผมก็มาฮอดแล้วครับตัวเมืองเวียงไซครับเป็นเมืองเล็กๆครับอยู่ กลางป่ากลางเขาครับอันนี้คือศูนย์ราชการครับบนนี้นี่ ใหญ่นี่ บรรยากาศครับ อากาศหนาวขนาดพี่น้องเอ้ย ร้านกาแฟกินสักร้านหนึ่ง สวนผักอันนี้ เฮือนผักคูณ เฮือนผักแก้วคูเรื่องครับ เฮือนผักในตัวเมืองเวียงไซนะครับ ร้านขายเครื่องขายของเลย สบายดีเมืองเวียงไซครับ ป้ายทางเข้าตัวเมืองนะครับ เก็บบรรยากาศในตัวเมืองเวียงไซให้เบิ่งครับพี่น้องครับ ตลาดชุมชนสามสร้างบ้านล่องกู้เมืองเวียงไซแขวงหัวพัน อันนี้เนี่ยจะเป็นตลาดประจำเมืองเวียงไซครับบนนี้นะนี่ ของขายก็บ่ค่อยหลายครับ บรรยากาศมีหน่อขมแล้วก็มีพวกผลไม้ครับขายนะ ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องเอ้ย มาเที่ยว